สวัสดีครับ สวัสดีพี่น้องอสมทั่วประเทศครับ 22 สิงหาคม 2568 วันนี้มีข่าวมาบอกอสม 3 เรื่องครับ ขณะนี้ใกล้ๆ 3 ทุ่มครับ ก่อนจะพูดเรื่อง 3 เรื่องนี้นะครับ ก็พูดเรื่องค่าบริการอสมก่อนนะครับ ค่าบริการของเดือนสิงหาคม 2568 2,000 บาทที่เรากำลังปฏิบัติงานอยู่นี้ พี่น้องอสมอย่าลืมส่งรายงานอสม1นะครับ ส่งรายงานอสม1ทางแอปสมาร์ทอสมไม่ช้ากว่า 25 สิงหาคม 2568 จึงจะได้รับการโอนเงินค่าบริการ 2,000 บาท โอนวันที่ 15 กันยายน 2568 นะครับ อันนี้กำชับกันลืมนะครับ กำชับแล้วก็ด้วยความเป็นห่วงเป็นใยกัน บอกกันนะครับ อย่าลืมส่งนะครับ ส่งอสม1ไม่เกิน 25 สิงหาจึงจะได้เงินโอน 2,000 บาทค่าบริการ 15 กันยายนนะครับ เอาเรื่องที่ 1 ข่าวครับ ข่าวเรื่องที่ 1 ในสัปดาห์ที่ผ่านมานะครับ ก่อนหน้านี้รัฐมนตรีว่าการกระทรวงสาธารณสุขเคยบอกว่าคาดว่า ร่างพรบอสมนี่ สภาผู้แทนราษฎรจะพิจารณากฎหมายประมาณสักวันที่ 20 สิงหา นะสิงหา68 ก็ปรากฏว่าวันที่ 20 เราก็ติดตามข่าวแล้วก็ดูข่าวดูเรื่องประชุมในสภาผู้แทนราษฎรอยู่ก็ไม่เกี่ยวไม่มี จนวันนี้วันศุกร์ ก็ จบไปแล้วการประชุมสภาผู้แทนราษฎรในสัปดาห์นี้ คือวันต่อไปเนี่ยก็คือวันที่ 23 24เนี่ยหยุดนะเสาร์อาทิตย์นี่ รู้สึกสภาผู้แทนราษฎรจะไม่ประชุมนะ เขาจะประชุมกันอีกครั้งก็สัปดาห์หน้าวันจันทร์ก็ 25 26 27 28 29 นะก็ประชุมกัน 5 วันรวดในสัปดาห์นั้น สภาผู้แทนราษฎรนะทีนี้ ตอนนี้ร่างพรบอสมยังไม่ได้ถูกพิจารณา ออกกฎหมายโดยสภาผู้แทนราษฎรนะครับ วันนี้ก็มีข่าวทางสื่อบอกว่า ร่างพรบอสมนี่อยู่ในสภาผู้แทนราษฎรแล้วและ ก็มีแนวโน้มว่า สภาผู้แทนราษฎรจะพิจารณากฎหมายประมาณสักวันที่ 27 สิงหา ถ้าวันที่ 27 สิงหาเนี่ยก็คือวันพุธหน้านะครับวันพุธสัปดาห์หน้าติดตามข่าวกันต่อไปครับว่า วาระที่ 1 จะถูกหยิบยกมาพิจารณากฎหมายวาระที่ 1 ไหม นะครับ เรื่องพรบอสมหรือว่าร่างพระราชบัญญัติอสมนะครับเรื่องที่ 1นำความเคลื่อนไหวเกี่ยวกับกฎหมายอสมมาเล่าสู่กันฟังเรื่องที่ 1 ครับ ส่วนเรื่องที่2นะครับกับเรื่องที่ 3 เป็น ข่าวจากกรมควบคุมโรคกระทรวงสาธารณสุข ก็จะหยิบยกตรงนั้นมาเล่าให้กับพี่น้องอสมฟังว่าโรคที่มากับฤดูฝนช่วงนี้นี่ เรื่องที่2นี่จะเป็นอีกโรคหนึ่งนะครับแล้วก็เรื่องที่3ก็จะเป็นอีกโรคหนึ่งก็จะนำมาเล่าให้ฟังสัก2โรคมันป้องกันอย่างไรกันนะ ความจริงโรคที่มากับฤดูฝนนี่มีมากมายหลายโรคนะครับเอามาหยิบยกมาพูดในวันเดียวไม่หมดหรอกก็ค่อยๆพูดไปวันละโรค2โรคนะครับ เอาไปดูกันครับ ขอบคุณข้อมูลจากกรมควบคุมโรคกระทรวงสาธารณสุขนะครับอันนี้เป็นเรื่องที่2นะครับโรคฉี่หนูเป็นโรคติดต่อจากสัตว์สู่คนนะครับมักเกิดในช่วงหน้าฝน หรือหลังน้ำท่วม สัตว์นำโรคเช่นหมู วัวควาย หนูวัวควายหมูและสุนัขสามารถแพร่เชื้อผ่านปัสสาวะ ซึ่งปนเปื้อนในน้ำหรือดินได้นะครับ กลุ่มเสี่ยงที่จะเป็นโรคฉี่หนูครับก็เกษตรกรชาวนาชาวสวนนี่แหละครับผู้เลี้ยงสัตว์คนหาปลาผู้ประสบภัยน้ำท่วมนะครับ อาการสำคัญไข้ฉี่หนูครับ ไข้ปวดศีรษะปวดกล้ามเนื้อโดยเฉพาะน่องหรือโคนขา มีอาเจียนร่วมด้วยตัวเหลืองตาเหลืองตาแดงอะไรประมาณนี้ครับเป็นอาการของไข้ฉี่หนูนะครับ การป้องกันครับ ไปทำนาทำไร่ทำสวน สวมรองเท้าบูท เมื่อต้องลุยน้ำย่ำโคลนนะครับ รีบอาบน้ำทำความสะอาดร่างกายหลังลุยน้ำ กำจัดแหล่งเพาะพันธุ์หนู และรักษาความสะอาดบ้านเรือนนะครับหากมีอาการหลังสัมผัสน้ำหรือโคลน หากมีอาการไข้นะครับ หรือสงสัย ซึ่งมีอาการไข้ หลังจากสัมผัสน้ำหรือโคลนควรรีบพบแพทย์ทันที อันนี้ก็คือวิธีป้องกัน โรคฉี่หนูนะครับ ก็ รายละเอียดสามารถสอบถามเพิ่มเติมได้ที่สายด่วน1422นะครับ ต่อไปครับเรื่องที่3ครับโรคที่มากับฤดูฝนนะครับโรคเมลิออยหรือโรคไข้ดินนะครับอันนี้ก็เป็นโรคที่ฮิตในช่วงฤดูฝน อันนี้เกิดจาก การติดเชื้อแบคทีเรีย พบผู้ติดเชื้อได้ตลอดทั้งปีแต่พบมากในช่วงฤดูฝน ไม่มีการติดต่อจากคนสู่คนนะครับ เกษตรกรคนลุยน้ำย่ำโคลนผู้มีโรคประจำตัวเช่นโรคเบาหวานนี่เป็นกลุ่มที่มีโอกาสเสี่ยงถ้าหากว่าป่วย เสี่ยงเสียชีวิตครับถ้าหากป่วย นะครับเพราะว่าจะป่วยมาก ผู้ที่เป็นโรคเบาหวานผู้โรคไตเรื้อรังโรคทาลัสซีเมีย ถ้าป่วยเป็น โรคไข้ดินนี่จะเสี่ยงต่อการเสียชีวิต ติดต่ออย่างไรครับ คนทำการเกษตรหรือลุยน้ำย่ำโคลนนี่ โดยไม่สวมใส่อุปกรณ์ป้องกันเช่นรองเท้าบูทนี่เชื้อโรคเข้าทางผิวหนังหรือบาดแผล เชื้อโรคเข้าทางน้ำดื่มหรือรับประทานอาหารที่ปนเปื้อนเชื้อโรคก็ได้นะครับ แล้วก็หายใจเอาละอองเชื้อ ที่ปนเปื้อนในดินก็ติดเชื้อโรคได้ สถานการณ์ในไทยนะครับตั้งแต่1 มกราคม ถึง 14 สิงหาคม 2568 ป่วยเป็นโรคไข้ดินแล้ว 2,340 รายนะครับ เสียชีวิต 107 ราย นะ ภาคตะวันออกเฉียงเหนือเนี่ยมีรายงานพบผู้ป่วยสูงนะครับ กลุ่มเสี่ยงป่วยครับผู้ป่วยเบาหวานผู้ป่วยผู้สูงอายุเกษตรกรผู้ลุยน้ำยำโคลนนะครับ เป็นกลุ่มเสี่ยงที่จะป่วยรุนแรงนะครับถ้าป่วย อาการสำคัญที่พบครับ ถ้าป่วยเป็นโรคไข้ดินหรือเมลิออยนี่ครับเมลิออยโดซิสนี่จะมีไข้ไอหายใจหอบเหนื่อยมีภาวะปอดอักเสบบางรายพบ ฝีที่ผิวหนังปอดตับหรือม้าม หากอาการรุนแรงมักมีอาการติดเชื้อในมักมีภาวะติดเชื้อในกระแสเลือดนะครับ ป้องกันอย่างไรครับ เลี่ยงการลุยน้ำย่ำโคลนนะครับการสัมผัสดิน น้ำโดยตรงโดยเฉพาะหากมีบาดแผลต้องหลีกเลี่ยงนะครับ ถ้าจำเป็นก็ต้อง สวมรองเท้าบูท ถุงมือยางหรือชุดลุยน้ำเมื่อทำงานหรือสัมผัสดินหรือน้ำนะครับ ทำความสะอาดร่างกายด้วยสบู่และน้ำสะอาดทันทีหลังจากลุยน้ำแช่น้ำ กรณีมีบาดแผลทำความสะอาดและทายาฆ่าเชื้อ และเลี่ยงการสัมผัสดินและน้ำจนกว่าแผลจะหายสนิทแห้งสนิททำนองนี้ครับถ้ามีบาดแผลนะครับ ดื่มน้ำสะอาดหรือน้ำต้มสุกครับบริโภคอาหารปรุงสุกใหม่ๆ หากมีไข้สูงหายใจหอบเหนื่อยให้รีบไปพบแพทย์พร้อมแจ้งประวัติการสัมผัสดินและน้ำโดยเฉพาะเกษตรกรและผู้ป่วยโรคเบาหวานนี่ ต้องแจ้ง ด้วยว่า ก่อนที่จะป่วยเป็นไข้เป็นหายใจหอบอะไรทำนองนี้เนี่ยได้ไปสัมผัสดินและน้ำนะครับ การป้องกันที่ดีที่สุดก็คือใส่รองเท้าบูทสวมถุงมือล้างมือ ล้างแผลดื่มน้ำสะอาดนะครับ อันนี้ก็เป็นการ มาทำความรู้จักกับโรคเมลิออยโดซิสหรือไข้ดินเพื่อที่จะหาทางป้องกันกันต่อไปนะครับ ทั้งหมดคือข่าวอสม3เรื่อง 22 สิงหาคม 2568 นำมาบอกมากล่าวพี่น้องอสมครับขอบคุณทุกคนทุกท่านที่ดูฟังคลิปครับลาไปก่อนครับสวัสดีครับ